สวัสดีค่ะ สุธีราอาจเจริญเป็นที่ปรึกษาอาวุโส และผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ เมืองนวัตกรรมอาหารหรือ foodinnopolis เราก็มีการพูดคุยกับทางภาคอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็เมื่อสัก ห้า ปีที่ผ่านมาค่ะ เราก็พบว่า flavor ที่ใช้ในประเทศไทยในช่วงนั้นนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็นการนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ แต่การที่จะมีการขับเคลื่อนหรือการผลักดันให้เกิดอุตสาหกรรมกลิ่นรสในประเทศไทยค่ะ เราจำเป็นต้องมีบุคลากรนะคะ ที่มีความสามารถในการรังสรรค์กลิ่นรสหรือที่เรียกว่า Flavorist นะคะ ดังนั้นจึงมีการทำงานร่วมกันของหน่วยงานเครือข่ายเมืองนวัตกรรมอาหาร หก มหาวิทยาลัยร่วมกันนะคะ เราก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยนเรศวร และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งมีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านกลิ่นรสนะคะ มาทำงานร่วมกันในนามของ Flavor Academy ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการทำงานของ Flavor Academy นะคะ วัตถุประสงค์แรกเป็นการส่งเสริมแล้วก็การสร้างความรู้ความเข้าใจ และความเชี่ยวชาญทางด้านกลิ่นรสให้กับบุคลากร โดยเฉพาะบุคลากรในภาคอุตสาหกรรม วัตถุประสงค์ข้อที่สอง Flavor Academy เรามีการให้บริการในเรื่องของการให้คำปรึกษา แล้วก็การวิเคราะห์ทดสอบทางด้านกลิ่นรส โดยใช้เทคโนโลยี แล้วก็เครื่องมือวิทยาศาสตร์ชั้นสูง ส่วนวัตถุประสงค์ข้อสุดท้าย เราอยากจะสนับสนุนและส่งเสริมให้มีการทำวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมทางด้านของกลิ่นรสมากขึ้นนะคะ โดยมีการเชื่อมโยงให้กับผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมนะคะทำงานร่วมกับบุคลากรวิจัยโดยเฉพาะทีม Flavor Academy ค่ะ ในช่วงนั้นเองค่ะ ทางภาครัฐบาลเองนะคะ ก็เล็งเห็นความสำคัญของอุตสาหกรรมกลิ่นรสในประเทศไทยนะคะ เราก็มองว่าอุตสาหกรรมกลิ่นรสก็จะเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมนะคะ ที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการขับเคลื่อนและการพัฒนาเศรษฐกิจให้กับประเทศ ดังนั้นนะคะ ทาง Flavor Academy เราก็ได้รับการสนับสนุนชุดโครงการ การสร้างความเข้มแข็งให้ห่วงโซ่มูลค่าอุตสาหกรรมกลิ่นรสไทย ผ่านการพัฒนาความเชี่ยวชาญด้านการวิจัยนวัตกรรม จากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ หรือที่เรียกว่าบพข.สำหรับชุดโครงการที่เราได้รับการสนับสนุนจากบพข.นะคะ สวทช.เองหรือ foodinnopolis ก็มีหน้าที่ในการบริหารจัดการชุดโครงการนี้ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ นอกจากนี้ก็จะเป็นการทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจาก Flavor Academy นะคะ ในการจัดกิจกรรมจัดการอบรมต่างๆนะคะ เพื่อให้เราสามารถส่งมอบผลงานให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการได้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์สิทธิวัฒน์เลิศสิริภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ความชำนาญก็จะมี flavor chemistry flavor analysis chemical reaction in food แล้วก็ food fermentation ครับ
ดิฉันนะคะ รองศาสตราจารย์ดรมุทิตามีนุ่นจากคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมของคณาจารย์ที่ร่วมทำงานเกี่ยวกับ Flavor Academy
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรเยาวภาหล่อเจริญผล จากภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สำหรับงานวิจัยนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของ Flavor Chemistry รวมถึง Flavor Analysis โดยที่ใช้เครื่องมือขั้น Advanced นะคะ ร่วมกันกับการประเมินทางประสาทสัมผัสค่ะ
รองศาสตราจารย์ ดรอินทาวุฒิ สัพพวรสถิตจากคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำหรับความเชี่ยวชาญนะครับ จะเชี่ยวชาญเรื่อง Flavor Protein Interaction Flavor Chemistry and Analysis และ Effect of Processing on Flavor Stability ครับ
ดรเจษฎาวิชาพร มหาวิทยาลัยนเรศวรทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นรสในอาหารหมักไทยนะครับ ศึกษาถึงองค์ความรู้ทางเคมีเชิงลึกที่มาอธิบายกลไกการเกิดกลิ่นรสในอาหารนะครับ แล้วก็ประกอบกับการนำเอาข้อมูลทางสถิติทั้งหมดที่เกิดจากการวิเคราะห์ไปใช้ในการแปลผล
หลักสูตรพื้นฐานนะคะของ Flavor Academy ของเราเนี่ยนะคะเราจะเน้นในเรื่องของการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ความเชี่ยวชาญทางด้าน Flavor ให้กับบุคลากรในระดับต่างๆกันนะคะ จะเป็น Flavor หนึ่งร้อยเนี่ยก็คือเหมาะจะใช้สำหรับผู้เข้าร่วมอบรมนะคะที่ไม่มีพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์มาก่อน ในขณะที่ถ้าเป็น Flavor หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นคนที่เคยเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์มาแล้วนะคะแล้วอยากจะเข้าใจในเรื่องของ Flavor มากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของ Flavor หนึ่งศูนย์สองนะคะก็คือจะเน้นในเรื่องของการวิเคราะห์สารให้กลิ่นรสโดยที่เราจะเริ่มตั้งแต่การสกัดแล้วก็การวิเคราะห์ด้วยเครื่องมือรวมถึงการประเมินทางประสาทสัมผัสด้วยค่ะ
หลักสูตรขั้นสูง Flavor Creation Sniffing นะครับ ก็จะเป็นหลักสูตรที่สอนให้คนดมกลิ่นของสารเคมีตัวเดียวๆ แล้วก็สอนให้คนอธิบาย วัตถุประสงค์เนี่ยก็เพื่อจะให้เขาสามารถที่จะใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ อธิบายลักษณะของกลิ่นนะครับ เพื่อจะเอาไปต่อยอดสำหรับการทำ Flavor Creation ต่อไป รวมถึงการฝึกดมกลิ่นเพื่ออธิบายกลิ่นในการทำ จี ซี โอ หรือว่า Gas Chromatography Olfactometry ต่อไปครับ Flavor สองศูนย์หนึ่ง หรือ Flavor Creation นะครับ เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้คนเนี่ยสามารถ create นะครับ หรือว่ารังสรรค์กลิ่นรสขึ้นมาได้นะครับ โดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ เข้าใจลักษณะของกลิ่น แล้วก็การนำกลิ่นต่างๆเนี่ยมาผสมผสานกันเพื่อประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารได้ต่อไปครับ
ครับในหลักสูตรประยุกต์ที่ทาง Flavor Academy ได้ทำหลักสูตรขึ้นมาเพื่อนำเอาองค์ความรู้เนี่ยไปใช้ประยุกต์ใช้กับอุตสาหกรรมอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชากลิ่นรสในชากลิ่นรสในช็อกโกแลตไม่เพียงแต่ตัว raw material เหล่านี้นะครับแต่ก็ยังเป็นในเรื่องของการกระบวนการแปรรูปอาหารในอุตสาหกรรมที่จะทำมาซึ่งใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำให้กลิ่นรสยังคงอยู่และนำไปได้ใช้ได้ในในอุตสาหกรรมอาหารจริงนะครับ
เราไปร่วมดูเครื่องไม้เครื่องมือการฝึกอบรม เราก็พบว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือ การวิเคราะห์สารให้กลิ่นรสมีวิธีในการที่จะเพิ่ม sensitivity ของสารให้กลิ่นรสค่ะ พอเราแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันด้วยเทคโนโลยีที่ได้ไปเรียนรู้มาเนี่ยค่ะ ก็จะกระจายเผยแพร่เสริมสร้างทักษะไปสู่ภาคเอกชน และผู้เข้ามารับการปรึกษาได้ค่ะ
ทางบพขเองก็ได้ให้เงินสนับสนุนในการซื้อครุภัณฑ์ในการทำการวิเคราะห์ พอวิเคราะห์เจอว่ามีปัญหาเราก็จะมีบริการให้คำปรึกษาเพื่อที่จะแก้ปัญหาเช่น off flavor แล้วก็ประการสุดท้ายก็คือการที่ พยายามที่จะสร้างมาตรฐานของน้ำมันหอมระเหยขึ้นมา
สำหรับแนวทางการจัดทำมาตรฐานของน้ำมันหอมระเหยเนี่ยนะคะก็คือจากการที่เราได้รับสนับสนุนเครื่องมือจากบพขนะคะทำให้เรามาพัฒนาเพื่อที่จะวิเคราะห์สารให้กลิ่นรสในน้ำมันหอมระเหยโดยเราจะยึดตามมาตรฐานของ ไอ เอส โอ เป็นหลักนะคะการนำประโยชน์ไปใช้นะคะก็คือให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะสามารถจัดไปทำมาตรฐานเพื่อที่จะใช้เป็นมาตรฐานของประเทศหรือว่ามาตรฐานระดับนานาชาติค่ะ
ที่ภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย ก็จะมีห้องแลบที่เรียกว่าเป็น Flavor and Fragrance Research Hub นะครับเราก็จะรับวิเคราะห์ตัวอย่างสิ่งส่งตรวจต่างๆนะครับซึ่งที่ผ่านมาเราก็ทำงานไปมากกว่า ยี่สิบ เคสแล้วนะครับ
นอกจากจะให้ความรู้วิจัยบริการวิชาการแล้ว เรายังมีการวิจัยกับภาคเอกชนที่สนใจร่วมกันโดยรับทุนผ่านบพขสำหรับปีที่ผ่านมา โครงการที่เราทำเนี่ยจะมี สาม เรื่องหลักๆ ก็คือ หนึ่ง เรื่องชา การที่จะหมักชาได้คุณภาพที่ดีอะค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ก็จะผลิตสารให้กลิ่นรสเพื่อให้ตรงตามวัตถุประสงค์แล้วก็กลิ่นรสที่เรากำหนดการที่เรามีข้อกำหนด condition อายุการเก็บรักษาจะทำให้คุณภาพของสารให้กลิ่นรสเนี่ยคงตัวในผลิตภัณฑ์ ส่วนโครงการที่สองที่ทางภาคเอกชนมาร่วมทุนกับเรานะคะ ก็คือเรื่องกาแฟค่ะ เป็นการผลิตกาแฟ ให้เกิด flavor ที่มีความหลากหลาย และให้ flavor ที่มีความคงตัวสม่ำเสมอค่ะ ส่วนโครงการที่สามค่ะภาคเอกชนมาร่วมทุนกับเราโดยที่เขาขายน้ำมะพร้าวอยู่แล้วทั้งในและตลาดต่างประเทศ อยากจะส่งเสริมกาแฟที่เป็นกาแฟพันธุ์โรบัสต้าของภาคใต้ และใช้เทคโนโลยีใหม่ก็คือการยืดอายุการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์โดยใช้นวัตกรรมที่เป็น High Pressure หรือความดันสูง ตัวเครื่องมือนี้จะช่วยยืดอายุการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์โดยทำให้ไม่ทำลายสารให้กลิ่นรส สามารถที่จะ analyze หรือวิเคราะห์ตัวสารให้กลิ่นรสที่เกิดขึ้นโดยใช้ข้อมูลเครื่องมือจากที่เราไป train the trainer มาค่ะ เข้ามาประยุกต์ใช้เพื่อสามารถที่จะวิเคราะห์แล้วให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า ณ ปัจจุบันเขาได้ขายตัวผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ ทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศใกล้เคียง เช่น มาเลเซียและสิงคโปร์ค่ะ ก็ถือเป็นความเข้มแข็งที่เราสร้างให้กับภาคเอกชนค่ะ